คุณหมอ ไปทานข้าวกันครับ
ไม่เป็นไรครับ ไปกินก่อนได้เลย
พี่หมอ พี่โอเคไหมครับ
ปั่น นายคิดว่าเรื่องที่หนักที่สุด ที่นายจะรับไม่ได้ คือเรื่องอะไรวะ
ป้าคะ ป้าต้องเข้าใจนะคะ ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นมันไม่เกี่ยวกับงานเลยอะแล้วอีกอย่างหนึ่งเรื่องนี้มันก็ไม่ได้มีผลกระทบกับศูนย์ของเราขนาดนั้นนี่คะป้า
ผมอยากจะมาขอลาออกครับ
ฮะ
ขึ้นบ้านใหม่ผมทั้งที คุณไม่มีอะไรมาฝากเลยเหรอ ขอบคุณนะ คืนนี้ผมไม่ล้างหน้าดีกว่า
เหนื่อยไหมหมอ หมอเก่งมากเลยนะ รู้ไหม
ไม่น่าเชื่อ
ไม่น่าเชื่ออะไรครับ
นายเล่นกีตาร์เป็นด้วยเหรอ
คุณร้อง ผมเล่น
ไม่เอาอ่ะร้องเพลงไม่เป็น
ผมเคยเห็นคลิปคุณนะ ที่คุณ cover เพลงอะ
อีกครั้งที่ฉันทำได้แค่บอกลาและฝืนยิ้มไว้ภายใต้รอยน้ำตา
ปั่น แล้วที่นายเคยบอกพี่ว่าอยากลาออกอะตอนนี้นายคิดอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่า ถ้านายออกอะคุณโรเซ่ต้องแย่แน่ๆ
ไม่ได้เจอหมอปั่นตั้งนานนะลูก แม่ว่าหมอปั่นผอมไปนะลูก
พี่มิวต้องใช้งานหนักแน่ๆเลย
เราคุยกับที่บ้านแล้วนะ เราแต่งงานกันนะครับ
ปั่น นี่เราต้องดักเจอปั่นแบบนี้ทุกครั้งเลยใช่ปะ
ขอบคุณนะครับ แล้วก็ขอโทษสำหรับทุกอย่าง โชคดีครับ
พ่อผมไม่อยากไปโรงเรียน
ทำไมล่ะครับ
มีคนชอบแกล้ง
ใครแกล้งเดี๋ยวพ่อไปจัดการให้
แต่ฉันจะขอเก็บไว้ ว่าเคยรักเธอ
พอใจยัง เลือกเพลงโคตรดิ่งเลย
ผมแก้เคล็ดนะครับ เราจะได้ไม่เป็นแบบนั้นไง